สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World นะครับ วันนี้อยู่กับคลิปเกม Chimeraland นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เราก็จะมาพาไปสุ่มหาไข่กันนะครับผม ในเกมนี้มีระบบสุ่มไข่ด้วยนะ ซึ่งเราสามารถซื้อได้ใน shop ตรงนี้นะครับ นี่ขวาบนนะครับ มันคือนี่ Raptor Stone นะครับ Raptor Stone เนี่ยวันหนึ่งนะครับ เราสามารถซื้อได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ โดยที่มันจะมีราคาอยู่ 1 ครั้งเนี่ยจะใช้ เพชรแดงนะครับไม่ใช่เพชรแดงเขาเรียกว่าหยกแดงนะครับ30เนาะซึ่งหยกนี้เราสามารถหาได้จากการที่เอาของไปขายในตลาดนะครับหรือว่าจะใช้เติมตังเอาหยกทองมาแลกเป็นหยกแดงก็ได้แต่ผมบอกว่าไม่คุ้มเลยนะ ถ้าเอาหยกทองมาแลกหยกแดงนะครับควรจะหาจากการจับมอนไปขายจับสัตว์เป็นไข่ไปขายหรือว่าทำอาวุธ tier สูงๆไปขายอย่างนี้จะดีกว่าคุ้มค่ากว่านะครับเจ้า Raptor Stone นี้ทำอะไรได้บ้างนะครับมาดูกันดีกว่าตรงนี้เขาเขียนว่า มันจะใช้ในการ summon เจ้าแฮร์รี่ออกมานะครับก็คือเจ้าไก่แฮร์รี่ออกมาใกล้ๆโดยที่จะมีโอกาสได้7ไข่เงินหรือว่า มีไข่ทองนะครับปนผสมมาก็คือระบบสุ่มนั่นเองนะครับ ก็จะให้เราทำการ protect มันเนาะแล้วก็เก็บไข่นะครับเดี๋ยวเราจะลองดูนะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็จะเกลือหรือเปล่านะครับลองซื้อดูสักอันหนึ่ง ปั๊บ30 purchase วันหนึ่งซื้อได้5รอบนะครับ เป็น limit เนาะ ปั๊บมาแล้ว Raptor Stone ตอนนี้เราอยู่ในห้องที่ปิดนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแฮร์รี่มันจะวิ่งไปทางไหนบ้างนะครับ เดี๋ยว ขอเซตอาวุธนิดนึง อาวุธไม่ถูกใจ เอาเป็นคาถานี่แหละ เผื่อจะต้องมีการต่อสู้ โอเค ใช้งานแฮร์รี่ มาลองดูกันฟึบ เอาแล้ว summon ออกมาแล้วนะครับนี่ก็คือเจ้าไก่นี่เองนะ โอ้กระตากแล้วกระตาก อ๋อ มันจะไข่แบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็ คอยเก็บไข่ได้นะครับนี่ พยายามอ๋อเขาบอกให้เราปกป้อง แฮร์รี่ใช่ไหมเอาแฮร์รี่หายโอ้แฮร์รี่อยู่นี่นึกว่าหายไปไหนนะครับ นี่ไงนี่ไงออกไข่มีแล้วคือเราก็แค่ปล่อยให้แฮร์รี่เดินในบ้านนะครับแล้วก็คอยปกป้องเนาะแต่ถ้าเราไปเรียกตรงพื้นที่ข้างนอกเนี่ย มันอาจจะมีมอนเข้ามาโจมตีก็ได้นะ โอ้มีแต่ไข่เงินล้วนๆเลย7ฟองนี่ได้มา3ฟองนี่เป็นน้ำเงินเป็นสีเงินหมดเลยนะครับ จะออกสีอะไรอีกไหม รอลุ้นกับแฮร์รี่เดี๋ยวเราคราวหน้าเราจะไปลองข้างนอกบ้างเนาะ แฮร์รี่คุง นายคงไม่ทำให้ฉันผิดหวังหรอกนะ เป็นไข่เงินอีกแล้ว แฮร์รี่ ยังไงเนี่ยแฮร์รี่30หยกแดงเลยนะโอ้โหยังสีเงินอยู่นะครับ แย่เลย แฮร์รี่บอกว่าเหนื่อยแล้วนะครับแล้วก็บอกว่า see you later แล้ว นายจะไปอย่างนี้ไม่ได้นะ เราจะจับนายลงหม้อ จะได้ไหมเอ่ย น่าจะไม่ออกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> เฮ้ยแฮร์รี่ แหม่เสียดายแล้วเราฆ่ามันไม่ได้ด้วยนะ ทีนี้นี่คือยังไงฮะ เราจะปล่อยให้แฮร์รี่เดินป้วนเปี้ยนอยู่อย่างนี้ ไปเรื่อยๆใช่ไหม เราจะลองเปิดประตูให้แฮร์รี่ออกมาข้างนอกบ้านนะครับ อยากรู้ว่าใต้บ้านจะมีหรือเปล่า แบบว่าไข่แล้วหล่นไปใต้บ้านหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ไม่มีเลยเนาะ แฮร์รี่ออกประตูไปแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นตามนั้นนะ คือ ได้มาทั้งหมดนี้ก็คือน่าจะ6ฟอร์นะครับ อ๋อนี่ไงไข่สีเงินนะครับอ๋อจะเป็นสุ่มมาเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปซื้อข้างนอกบ้างดีกว่าไปแบบข้างนอกเผื่อมีมอน ส่วนแฮร์รี่คุงนี่เราปล่อยไว้ตรงนั้นแหละ ทีนี้มาลอง ดึงข้างนอกดูบ้างนะครับว่าถ้าเป็นพื้นที่เปิดเราจะต้องสู้กับ monster หรือเปล่าเนาะ เอาละตรงนี้ก็ใช้ได้ กดที่ shop Raptor Stone ปึ๊บ ดึงมาอีกหนึ่ง ดูซิว่าจะได้อะไรดีๆไหม Use อ๋อมาแล้วอู้อะไรอะ ทำไม แฮร์รี่เดินเป๋งั้น เฮ้ยแฮร์รี่ โอเคโอ้อันแรกก็เป็นสี Silver Egg อีกแล้วนะครับ ไม่ค่อยดีเลย แววว่ามันจะเกลือ แฮร์รี่นี่ตุ๊ปัดตุ๊เป๋มากเลยตอนนี้ เผื่อแฮร์รี่จะออกไข่ทองไง ต้องให้น้องทรมานนิดนึง นะครับโอ้ได้เพลิศาสตร์ล่ะ ไม่ใช่เพลิศาสตร์มันคือเพซาใช่ไหม อ๋อนี่คือการว่ายน้ำของไก่นะครับ แฮร์รี่ ยังเป็นสีเงินอยู่นะครับ ถือว่า rate นี้ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะเนี่ย เอาต้องมั่นใจว่าจะต้องมีโอกาสดีๆบ้างนะ แฮร์รี่ นายไม่อยากเป็นไก่ทอดใช่ไหม โอ้ย เราทำ damage ใส่แฮร์รี่ได้ด้วยนะ แต่ว่าเหมือนเลือดจะไม่ลดนะครับ ยังคงได้แต่เป็นไข่สีเงินเนาะ แฮร์รี่วิ่งไปแล้ว แล้วก็ไข่สีเงินอีกหนึ่งใบนะครับ แล้วก็หมดแล้วนะครับโอ้โห ก็อันนี้ก็จะเป็นการสุ่มไข่นะครับโดยใช้ไอ้เจ้า Raptor Stone นะครับในการเรียกแฮร์รี่ออกมาเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้ไข่ดีๆนะครับไข่สีทองเนาะแต่ว่าของผมนี่2รอบไม่ได้นะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปการทดลองเปิดไข่ของแฮร์รี่คุงนะครับก็เอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกันนะหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมีไกด์แนะนำมาอีกเรื่อยๆนะครับรวมถึงข้อมูลใน game เนาะที่เราไปงมมาจนเจอนะครับแล้วก็ หากใครที่อยากมาเล่นด้วยกันนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมแล้วก็คุณออนไหมนะครับช่องออนเซวีอีกช่องหนึ่งนะซึ่งจะเป็นไลฟ์สดช่วงเย็นนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ